แต่ที่ท่านกังวลใจไป
อันนี้ก็ส่วนที่5นะคะ
ใช่เขาจอดถ่ายคลิปกันค่ะ
ส่วนที่5นะคะ ตามด้วยส่วนที่4นะคะ
ไทยมีกฎหมาย
ตรงนี้ก็ได้นี่เพื่อน
ที่ป่าหลักๆด้วยกันคือ
ชะลอเข้าเลย ตรงนี้ค่ะ เข้าตรงนี้เลยค่ะ
ศักราช
ส่วนที่3โอเค
และพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่ง
สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ
507ซึ่งทั้งสอง
อยู่กับแอดนุกี้และแอดอดิศรนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18.30 น.นะคะหรือเรียกภาษาบ้านๆแล้วก็คือ
ครับ
6:30 นะคะ
อือฮึ
ถึงไหนกันแล้วคะแอดตอนนี้อัปเดตหน่อยค่ะ
ยังอยู่ที่ศรีวิชานาคำนะครับ
อยู่ตรงนี้แหละ อันนี้คือส่วนที่เท่าไหร่คะ ส่วนที่น่าจะเป็นส่วนที่2นะคะ
น่าจะส่วนสอง
อยู่ตรงนี้แหละค่ะ อยู่ระหว่างนี้แหละค่ะ หลังจากที่เราก็อยู่ท้ายขบวนสักพักหนึ่งแล้วค่ะพี่ๆ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังตกดินนะคะ นี่ให้ดู ท้องไร่ท้องนาบรรยากาศแบบบ้านๆนะคะ ที่สกลนครนะคะ
ครับ
สวยไหมคะ สวยไหมเอ่ย อู้ ต้นกล้านะคะ ต้นข้าว อู้นี่ไงทุ่งนั้นกล้ากำลัง เดี๋ยวสักหน่อยก็จะถอนกล้าเนี่ย เขาเตรียมน้ำไว้แล้วเนี่ย โอ้ ภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ 6:30แล้วนะคะ
ครับ
ก็อัปเดตนะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ระหว่างข้างทางก็จะ มีพี่ยูทูบเบอร์นะคะ
ก็จอดถ่ายคลิปเป็นช่วงๆนะครับ
ใช่ จอดสลับถ่ายคลิป
ใช่
แอดก็อยู่ในช่วงของ ส่วนที่
แอดนุกี้ขอมานะครับก็เราอยู่ที่ส่วนที่2กับ3นะเราอยู่
2 และส่วนที่ 3 ใช่ค่ะ
ระหว่างกลางนะครับ เป็นรถคันเดียวที่อยู่ตรงนี้นะครับ นำหน้าก็จะเป็นพี่ชัย
ใช่ค่ะ พี่ชัยนะคะ รถของพี่ชัยก็คือ
ตามหลัง
ตามหลังส่วนที่1 ขั้นระหว่างส่วนที่1และ
ส่วนที่ 1 น่าจะ
ส่วนที่2
แต่ว่าเราจำได้ว่าเราแซงขึ้นไปพี่ชัยอยู่นำหน้าสุดนะแสดงว่าจอดถ่ายคลิปเหมือนกันเนาะ
เพื่อนก็สลับสับไปสับมา
ครับผม ก็จะได้ดูหลายๆมุมเนาะ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่2นะคะที่แอด ถ่ายคลิปนี้อยู่ ขอบคุณพี่ FC ทุกท่านนะคะสำหรับ วันนี้นะคะที่ ส่งแรงเชียร์แรงใจมาทั้งหน้าไมค์และหลังไมค์นะคะคอยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนแต่ละช่อง ไปกดไลค์นะคะกดแชร์ กดติดตาม ชมคลิปชมโฆษณานะคะให้กับ พี่ๆยูทูบเบอร์ทุกช่องนะคะ โอ้โหสวยมีความสวยด้วยเมื่อสักครู่นิดนึง <laughs> ไอ้มันเป็นสายอะไรคะสายไฟ
ครับ
สายไฟนะคะ
สายไฟ สายไฟสายเน็ตมีหมดนะ ลุงก็อยู่
ลุงอยู่ไหนคะอัปเดต
รู้สึกว่าเราแซงขึ้นมาลุงอยู่ขบวนสุดท้าย
ใช่ลุงอยู่ขบวนสุดท้ายนะคะปิดท้าย
เป็นรถตู้ที่อยู่ปิดท้ายรถคันที่5
นู่นนะคะอันด้านหน้าของนุกนั่นคือ ด้านหน้าของนุกนั่นคือเป็นขบวนนำหน้านะคะขบวนในส่วนของเศียรนะคะองค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะ
อืม ครับ
คือตอนนี้คือก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงที่ออกมาจากช่วงที่ลงภูนะคะจะทิ้งระยะห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพราะว่า
ครับ
ด้วยความเร็วนะคะขับรถได้ไม่เร็วแล้วก็ทิ้งห่างกันเยอะแล้วก็ มารอกันในช่วงที่ลงมาถึงห้วยหวดและเต่างอยนะคะซึ่งตอนนี้ก็ขับรถตามๆกันนะคะ เหมือนกับเป็นการโชว์นิทรรศการหรืออะไรสักอย่างนะคะซึ่งชาวบ้านเขาก็ตื่นตาตื่นใจ บางบ้านนี่คือออกมาดูกันทั้งครอบครัวนะคะด้านหน้าของนุกนะคะนั่นคือเราทันขบวนแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแคปหน้าจอไว้นะคะโค้งนี้สวยมาก
ครั้งแรก ที่ได้มีโอกาสนำพ่อปู่ไปส่งนะครับ
ถ้าเสียงดังกว่านี้หน่อยกลัว FC ไม่ได้ยิน
ครั้งแรกนะครับที่เราได้มีส่วนร่วมนะครับ นำองค์พ่อปู่นะครับ ปาริจิตนาคราชนะไปส่งที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ซึ่งมีระยะทางรวมแล้ว100กว่ากิโล นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าต้องขนจากที่ไหนนะ จากกกอกไง เอ๊ะรถคันนี้ทำไมเพิ่งแอบข้างทาง เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า หรือว่าสาย
สายไฟค่ะแอดดูให้หน่อยนะโอ้พี่ๆนี่ค่ะมีสายไฟี
อ๋อ ม เจ้าหน้าที่เราข้างบนไหม ใครเอ่ยรถคันนี้ หรือว่าเป็นโชเฟอร์ประจำรถ
คันที่สองไม่แน่ใจว่ามีโซเฟอร์หรือมีใครที่คอยดูแล
มี ทีมเรามีใครบ้างนะ มีโจ้ไหม ใช่ไหมโจ้เนาะโจ้จริงๆด้วย
น่าจะเป็นโจ้นะคะ
โจ้ยกจอกเรานะ
อ๋อ โจ้นะคะ ก็ฝาก ชมคลิปย้อนหลังให้กับโจ้ด้วยเนาะเพิ่นเปลี่ยนนามสกุลอะไรล่าสุดตอนนี้
โจ้ ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะพี่ๆโจ้คือ
นามสกุลเยอะมาก
นามสกุลช่องเยอะมากหนูก็ตามไม่ทันนะคะ
โจ้ไปดู FC ของทุกช่อง
<laughs>
เปลี่ยนนามสกุลตาม
โจ้ห้วยน้ำเที่ยงจะเป็นโจ้จำปาดงหรือเปล่านะแบบพิมพ์กันมาได้นะคะ
อืม อือฮึ
ฝาก ดูคลิปย้อนหลังให้กับโจ้ด้วยนะคะ นี่นะคะขับรถตามๆกันไป
เพื่อให้รถเขากะระยะได้ดีเดี๋ยวอาจจะขยับขึ้นไปอยู่ส่วนที่สองนะครับไปอยู่หน้ารถคันที่สองเอา
อือฮึ
เพราะว่ารถพี่ๆเขาจะได้แบบอยู่ใกล้ๆกัน
ตอนนี้ก็โค้งนะคะเป็นโค้ง
ใช่ใช่จะพ้นโค้งก่อน
แต่ว่าเราขั้นแบบนี้ก็ดีเพราะว่าจะได้ดูแบบว่าความเรียบร้อยด้วยนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไง
ก็ดูเป็นช่วงๆได้
ค่ะ
เพราะแต่ละช่วงเราก็ต้องช่วยเขาดู
อันนี้ผ่านเนาะตรงนี้ผ่านโอเค
ใช่ใช่ เป็นงานหนักของทีมงานข้างบนเลย
ใช่
เพราะว่าระยะทางไกลแล้วก็ คือเผลอไม่ได้เลยอ่ะต้องเล็งข้างหน้าไว้อ่ะ
ยิ่งมืดยิ่งกว่านี้ก็ยิ่งอันตรายนะคะ
ใช่
คันนี้ยาวและใหญ่
ใช่
รถเขาเรียกว่าร
เทเลอร์
ถเทรลเลอร์ ตามไปดูคันที่หนึ่งกันบ้างนะคะคลิปนี้
เราจะอยู่ท้ายขบวนที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ตอนนี้
ตามหลังเศียรพ่อปู่
เราจะตามหลังเสียนเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะนุกจะอัปเดต ในส่วนของ ทำเป็นคลิปแล้วก็ถามถึงความรู้สึกแล้วกันเนาะกับแอดอดิศรฝากไว้พี่ตามคลิปต่อไปด้วยนะอาจจะช้าหน่อย ห่างคลิปแต่ละคลิปอาจจะเวลาอาจจะห่างกันแบบ30 นาทีถึง1 ชั่วโมงนะคะกว่าจะอัพได้เนาะสัญญาณเน็ต ยิ่งเข้าสู่
ดูน้องมาต่อยอ่ะโอ้โห น้องปอนนะ มันเหนื่อยไหมมาต่อยเอ้ย
มานั่งกับพี่ไหมแต่หนูแล้วไม่น่าจะมา เพราะว่าเพื่อนก็อัพถ่ายคลิปแบบเรียลไทม์ไง
อืม
แต่คืออยู่หลังกระบะคือถ่ายได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ภาพบรรยากาศ ข้างทางนะคะ มันก็จะได้อีกหนึ่งอรรถรสแต่ว่า ก็จะต้องอดทนกับลมแล้วก็ แสงแดดเนาะแต่ว่าตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกแล้วนะคะ
มี FC เอาพวงมาลัยมา อ๋อ ขออนุญาตแม่มันถ่ายนะ
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะสาธุค่ะ โอ้โหแม่แม่เพื่อนแบบ มีความถามเองหรือเปล่ามีเหรียญโปรยทานหรือเปล่าเนาะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ เห็นน้องเขาโปรยเหรียญเมื่อกี้เนี้ย
ครับ
เมื่อกี้นี้นุกพูดถึงไหนนุกลืมแล้วนะคะพี่ๆนุกไปหมดแล้ว ก็ยาวไปยาวไปนะคะวันนี้2แอดนะคะกับพี่ๆทุกท่านทีมงานทุกคนนะคะทุกภาคส่วนในวันนี้ ก็ไม่อาจทราบได้ว่าจะถึงในเวลาไหนนะคะ แล้วก็ไปด้วยกันนะคะ ไปส่งปู่ด้วยกันนะคะรวมถึง พี่ๆแม่ๆ FC ทุกท่านก็เช่นเดียวกันนะคะ การดูคลิปนะคะดูคลิป กดไลค์นะคะกดไลค์กดแชร์ส่งหัวใจนะคะ สาธุสาธุบุญด้วยกันนะคะร่วมส่งองค์พ่อปู่ปาริจิตสู่สถานที่แห่งใหม่นะคะ ของลุงพลป้าแตน แอดเองก็ขอให้ภารกิจในครั้งนี้นะคะ เดินทาง แคล้วคลาดปลอดภัย จากอุปสรรคต่างๆ ต่อให้มีอุปสรรค ตลอดเส้นทาง ก็ขอให้เราผ่านพ้นไปด้วยกันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและถึงจุดหมายอย่าง ปลอดภัยทุกคน ก็เริ่มจะมืดเข้ามืดเข้าแล้วนะคะก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปให้พี่ๆได้ รับชม อีกมากน้อยแค่ไหนนะคะมันจะมืดมืดมืดตามเวลาเนาะยิ่งค่ำมืดเข้ามืดเข้า อาจจะวันนี้อาจจะพี่ๆต้องเข้าใจนะ ก็หวังว่าคงจะ ได้รับหลากหลายอรรถรสนะคะทั้งช่วงเช้ากลางวันบ่ายเย็นและกลางคืนนะคะอาจจะเห็นแค่แสงไฟมิบแมบมิบแมบของรถยนต์เนาะ เราก็จะบรรยายเอาพี่ๆก็ถ้ามันมืดนะเราอาจจะแบบไม่ได้เปิดแฟลชเพราะว่าเดี๋ยวแฟลชมันจะไปสะท้อนกับรถที่ ขับผ่านเรามานะคะก็จะพากเป็นเสียงเอาพี่ๆก็ ส่งกำลังใจมาให้กับพวกเราทุกช่องนะคะอย่าลืมสลับ หมุนเปลี่ยน เวียนวน ตามไปกดไลค์นะคะ ให้กับทุกช่องด้วยนะคะพี่ๆพี่ดิศรฝากอะไรไหมคะคลิปนี้เราตามมาถึงจากที่เราอยู่ท้ายขบวนนะคะ มาสักพักแล้วนะคะ สักพักใหญ่ๆแล้วตอนนี้คือเรามาอยู่ที่ ในส่วนของหน้าขบวนเลยก็ว่าได้นะคะ คือขบวนในส่วนที่1นะคะ มีอะไรอยากจะฝากถึง FC ไหมคะ
ก็ฝาก FC เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับ ตอนนี้ปัญหาและอุปสรรคก็คือสายไฟนะครับ ซึ่ง ก็แต่ละจุดก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
นี่ค่ะ อันนี้สายไฟเลยค่ะ
ก็นี่แหละครับ ปัญหาและอุปสรรค ตรงนี้น่าจะสายใหญ่ด้วยนะครับนู่นนะ
สายใหญ่แล้วก็เยอะด้วยระยงระยางนะคะ
ครับ ไม่รู้ ขอให้ผ่านเด้อปู่เด้อ เหมือนพี่เอสชัยแซงไปก่อนน่าจะไป ดูว่าจะได้ต้องได้ขึ้นช่วยหรือเปล่านะเอารถไปจอดฝั่งนู้น
พี่เอเรียกถามน้องปอนกับมาต่อยดีว่ามานั่งกับพี่ไหมเรียกแซวเรียกเหมือนกับว่า เอากระจกรถถามนะ
ต้องเคลียร์รถก่อนจะให้เขามา รถ
ครับ
รกมากครับตอนนี้
แอนก็ถามก่อนไงว่าน้องเขาจะแบบมาไหม ถ้าน้องเขามาก็ค่อย จะรถด้านหลัง ก็สงสารน้องนะคะ ไม่อยากให้ตากลมเยอะเนาะแค่นี้ก็จะไม่สบายกันอยู่แล้ว ผ่านเด้อผ่านเด้อ
ไม่ผ่านไม่สู้ มีใครออกมาถ่ายรูป ไม่ได้ ช่างพงจะออกมาส่งเรา
เหมือนต้องการไม้อะค่ะเหมือนต้องการไม้
ไม้น่าจะ
ที่จะพยุงขึ้นนะคะ อ่ะไม้จริงๆด้วยพระพงษ์ลงไปหาไม้แล้ว เดี๋ยวมี EP ต่อนะคะต่อไปเลยนะคะ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ